สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันอีกครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จาก K.o.o Jo Channel ด้วยนะครับ ตอนช่วงเวลาที่ดูใจหรือจีบๆกันอยู่อ่ะ ไม่ใช่ทุกคู่นะครับ ที่จะบอกรักกันตั้งแต่แรก คำว่ารักมันเป็นคำศักดิ์สิทธิ์และมีคุณค่ามากครับ ถ้าไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆ ก็ไม่ควรเอ่ยคำนี้ออกมา ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 8 สัญญาณที่บอกว่าคุณควรสารภาพรักกับเขาได้แล้ว ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำแบบนี้กับเรานะครับ แต่เมื่อเราชอบเขา แล้วเขาก็ดีกับเรา แล้วจะรออะไรอีกล่ะครับ ข้อที่หนึ่ง เขาไปเพื่ออยู่กับคุณ ตอนคุณป่วยสบายดีหรือแค่อยากเจอ เพียงคุณเอ่ยปากเขาก็มาทันที เผลอๆคุณอาจจะไม่ต้องพูด เพียงแค่คิดถึงเขาก็มาอยู่กับคุณแล้ว ทำไมน่ะหรอ ก็เพราะเขาอยากอยู่ใกล้คุณ เขาแคร์คุณ เขารักคุณ และอยากใช้เวลาอยู่กับคุณนะสิครับ ข้อที่สอง เมื่อคุณทุกข์ใจ เขาคอยปลอบโยน ไม่ใช่ทุกวันจะเป็นวันที่ดีนะครับ คนเรามันก็ต้องมีวันที่แย่กันบ้าง สำคัญเพียงแต่ว่าใครล่ะที่อยู่เคียงข้างเรา เมื่อคุณมีเรื่องทุกข์ใจ คุณจะเห็นเขาอยู่กับคุณตลอด คอยให้กำลังใจ คอยปลอบโยน หรืออาจจะไม่ต้องถึงขั้นทุกข์ใจหรอก แค่คุณมีเรื่องให้เครียดเล็กน้อย เขาก็จะคอยปลอบโยน และให้กำลังใจคุณ ไม่ไปไหน ถ้าเป็นแฟนกันทำแบบนี้ก็ไม่แปลกหรอก แต่ถ้าไม่ใช่ คุณก็ไม่ควรปล่อยให้คนดีๆแบบนี้หลุดมือไปใช่ไหมครับ ข้อที่สาม เขากลายเป็นเพื่อนสนิทของคุณ ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปบอกชอบเพื่อนสนิทนะครับ แต่การที่คนเราจะชอบกัน จะรักกัน มันก็ต้องมีความสนิทสนมกันอยู่พอสมควร พูดง่ายๆก็คือ ต้องรู้ใจกันนั่นแหละ ว่าเขาชอบอะไร เขาไม่ชอบอะไร แต่ถ้าไม่มีความรู้สึกพิเศษที่เรียกว่ารักเนี่ย เขาคนนั้นก็คือเพื่อนสนิทคนหนึ่งของคุณนั่นเองครับ ข้อที่สี่ เขาแนะนำให้เพื่อนและครอบครัวรู้จัก ถ้าเขาแนะนำคุณกับเพื่อนหรือครอบครัวของเขาให้คุณรู้จักแสดงว่าเขาแคร์และมีความรู้สึกที่พิเศษกับคุณ อย่างน้อยคุณก็รู้ว่าเขาให้เกียรติคุณขนาดไหน บางคนเป็นแฟนกันยังไม่แนะนำแฟนให้เพื่อนรู้จักเลยครับ ข้อที่ห้า เมื่อคุณเจอเขา คุณมีความสุข นี่ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งครับที่แสดงให้เห็นว่าคุณ in love บางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ ประมาณว่าไม่รู้ว่ารู้สึกยังไง แต่รู้ว่าตอนได้เจอได้คุยแล้วมันมีความสุข แล้วรู้สึกแบบนี้กับเขาแค่คนเดียว กับคนอื่นก็ไม่เป็น ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องคิดมากหรอก เป็นเพราะคุณชอบเขานั่นแหละครับ ข้อที่หก เขาสนใจเป้าหมายของคุณ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ คือถ้าเขาสนใจเป้าหมายในความฝันของคุณ แสดงว่าเขาแคร์คุณ และใส่ใจในเรื่องราวของคุณ และนี่คืออีกหนึ่งข้อของคุณสมบัติที่แฟนที่ดี ควรจะมีคอยสนับสนุน คุณอยู่เบื้องหลัง ให้กำลังใจอะไรแบบนั้นนะครับ ข้อที่เจ็ด คุณไว้ใจเขา ถึงจะยังไม่ได้เป็นแฟนกัน สถานะอะไรก็ไม่รู้ แต่หนึ่งในความรู้สึกที่คุณมีให้เขาก็คือ คุณไว้ใจเขา เวลามีเรื่องไม่สบายใจที่ไม่สามารถบอกใครได้ แต่คุณกล้าที่จะบอกเขา และในอีกกรณีหนึ่ง คือเมื่อเขาไปไหน คุณก็ไม่เคยกังวลว่าเขาจะไปรู้สึกและทำกับใครเหมือนกับที่ทำกับคุณ เพราะคุณรู้ว่ายังไงเขาก็มีคุณคนเดียว ถ้าอย่างนั้นก็อย่ารอช้า รีบไปบอกรักเขาเลยครับ ข้อที่ แปด คุณรู้สึกสบายใจที่อยู่กับเขา อยู่ใกล้เขาคุณมีความสุข อยู่ใกล้เขาคุณสบายใจ และมันเป็นกับเขาแค่คนเดียว ไม่เป็นกับใคร เวลาคุณอยู่กับเขาทีไร สิ่งที่ได้ก็คือ หัวใจที่เต้นระรัว กับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ นี่ก็เป็นสัญญาณที่แสดงออกตรงๆเลยครับว่าคุณชอบเขา เพราะฉะนั้นอย่าช้าไม่ต้องอายไปบอกเขาเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ แปด สัญญาณที่บอกว่าคุณควรสารภาพรักกับเขาได้แล้ว ถ้าหากคุณเพิ่งรู้ตัว ถึงจะรู้ตัวช้า ก็ยังดีกว่าไม่รู้ตัวนะครับ เมื่อรู้แล้วก็ไม่ต้องรออะไร บอกเลยครับว่ารักเธอนะ จุ๊บๆ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก แคมปัสสตาร์ ดอท คอม ด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ได้ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ